กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตล่าสุดหลังจากที่ทางเพจอีเซียม แอล วี หก เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้ลงภาพในส่วนของทางคุณแพรวพราวที่ไปทำหน้าที่เกาหลีมาใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นได้ลงแล้วก็โพสต์ว่าแบบนี้ บอกว่ามาแล้วหน้าใหม่ ตาใหม่ของแพรวพราว ฉีดไขมันกับกรีดตาสองชั้นว่าซั่นว่าพี่น้อง เป็นภาพดังกล่าวนี่แหละพี่น้องทำเอาทางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็วิจารณ์พูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ทำปากด้วย จะได้ดูตรงๆ บางคอมเมนต์ก็ว่าการทำศัลยกรรมที่ออกมาสวยงาม ให้ไปดูนักร้องชื่อน้ำแข็งทิพวรรณเป็นตัวอย่างเด้อว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าปากเหมือนไม่ใช่คนนี้ปากเล็ก บางคอมเมนต์ก็ว่ามันบ่แม่นแพรวพราวเด้ภาพนี้ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฮะ คนนี้จริงหรือ ลบคิ้วนำบ่คือบ่แม่นทรงเดิม บางท่านเพิ่นก็บอกว่าสวยมากจ้า เข้ากับหน้าอยู่ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแวบแรกเหมือนคุณดาวมายุรีเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหนักกว่าเก่าอีกว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าหลายคนหลายท่านเพิ่นก็ว่ามีเงินอยากทำสวยแบบไหนก็ทำโลดจ้าแพรวพราวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าสิบอกว่ายังบ่เข้าที่เพราะว่ามันบวมก็แม่นอยู่แต่ทำไมมองแล้วดูแก่กว่าเดิม เราไม่ใช่คนสวยนะ แต่เห็นแล้วภูมิใจกับหน้าธรรมชาติ ถ้าทำแล้วออกมาแก่ นั่นแหละพี่น้องอันนี้เป็นคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตที่เขามาคอมเมนต์ถึงเนาะบางท่านก็บอกว่าเห็นลูกน้องในวงอวยกันอยู่เด้ว่าคือจังนางเอกเกาหลีเด้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าปาดนางเอกเกาหลีเลยบ่มันงามขนาดนั้นเลยติว่าซั่นว่า บางความเห็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่า แต่เอาดีๆ เขาโครงมาอยู่นะ อาจจะสวยก็ได้ รอยุบก่อนค่อยว่ากัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่ตีเหมือนสาวเกาหลีว่าแม่นแม่ป้าว่าซั่นว่า หลายคนหลายคอมเมนต์พี่น้องเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดถึงในส่วนของจากที่ทางเพจได้ลงแล้วก็บอกว่าเป็นในส่วนของทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นหน้าใหม่ที่ทางแพรวพราวได้ไปทำที่เกาหลีมานั่นเองพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดว่าก่อนสิไปทำนาทำตามาใหม่ทำไมไม่ทำสันดานให้มันดีก่อนว่าสันปาดพี่น้องอ่ามีการวิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวจนได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า